สวัสดีครับสวัสดีเอฟท่านสวัสดีคุณลูกค้าท่านตามเคยนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะแคปเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะราคาหลักแสนกลางๆนะคันนี้รกระบะราคาหลักแสนกลางๆเว้ใช้งานอยู่สภาพนี้คันนี้บอกแล้วว่าสภาพดื่มประมาณสัก90%ได้เลยนะานะยางใหม่สี่เส้นเครื่องเสียงเต็มคาราเบลนะานะคันนี้ผมบอกเลยคันนี้มีเครื่องเสียงเต็มคาราเบลนะคือเจ้าตโตลต้าไฮรักไทเกอร์ดีโฟดีนะานะ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยเป็นโฉมแรกเลยนะนะเป็นปี2001นะนะจดทะเบียนปี02นะนะคันนี้สี่บอลคันนี้ย้ําก่อนนะครับว่าเป็นรุ่นลูกค้าตีเทินมาในร้านนะนะลูกค้ามารถคันใหม่ไปไปดูตรงนี้ครับนี่นี่เครื่องเสน,า,นาก็มีครับโอ้โหแบบเต็มคาราเบลอ่ะนะครับนะอยากให้รีวิวเครื่องเสียงน,นะอ่าเดี๋ยวผมจะลงชอดวิดีโอไว้ดืนะด่มดืมดมนะนี่แก้มข้างฝั่งนี้ดื่มนี่รถนี่อาจจะมีเก็บสีบ้างบางจุดแต่บอกเลยว่าไม่มีการชนหนัก,ห,กหรือว่าชนเบารถสภาพดื่อมากนะนะ ลดสภาพให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรื่องโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับเรื่องแก้มยังเดิมเดิมนะแก้มข้างยังเดิมเดิมเนี่ยแล้วก็คันนี้แม็กแท้จากโรงงานเลยแล้วก็คันนี้ไน้อยางปียี่สิบสองนะนะยางใหม่เลยยางยางใหม่เลยนะนะเนี่ยยางปียี่สิบสองดอกยางลึกหนาเพราะนั้นลูกค้าซื้อไปนี่ลูกค้าคุ้มที่ว่าได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นแล้วนะ,นะเพราะฉะนั้นซื้อไปก็พร้อมใช้งานทำมาหากินได้เลยนะนะแบบสะดวกสะดวกเลยคันนี้ รกมันคุ้มนะคันนี้นะนี่เห็นไหมเนี่ยมีคอสเตเลดด้วยนะเดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างครับผมภายในฝั่งคนนั่งกันก่อนนะครับเนี่ยคันนี้รุ่นนี้จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับนะเป็นกระจกไฟฟ้าโอ้พี่น้องเอ้ยเสียงแหลมก็มีครับนี่เนี่ยเสียงแหลมนะครับนี่ไฮดรน็อตแก้มข้างครับนี่น็อตแก้มข้างไม่มีการขยับนะครับผมนะน็อตดื่มเทสจากโรงงานเลยคันนี้นะแล้วก็ให้ดูเม็ดอาร์ครับผม เม็ดอักอยู่ครบนะครับนะรถไม่เคยมีการพี่คว่ำชนน้ำตะต่อหรือว่าจะเอ้ยจมน้ำตะต่อหรือว่าเจ๊แตกเรานะรถไม่เคยมีการจมจมน้ำตะต่อหรือว่าเจ๊แตกสภาพเดิมๆนะครับนะเนี่ยเห็นดูนะเออเนี่หมุนเม็ดอักอยู่ครบนะครับเนี่ยให้ดูเลยเนี่เนี่ยเดิมๆอ่ะคุณไปหาได้อะสภาพนี้นะเดิมๆเดิมจริงนะครับนะเดิมมากนะครับผม่ะเดี๋ยวพาดูภายในฝั่งเดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างนะครับนะ ภายในนี่โอ้โหผมชอบเบาะคันนี้มากเลยนะเบาะเป็นเบาะกำมยี่ตกแต่งสวยน,นะนะเบาะทามสวยทรงดีทรงเดิมนะครับเบาะสวยแล้วก็คันนี้มีการปูพรมไปด้วยนะแต่จะห่อคนเดิมจะขออเกินมือเขารดูเลยรักษาดูดีนะดูดีพลาสติกอะไรพวกนี้ยังสภาพดูดีนะครับภายในดูดีแล้วก็คันนี้นี่ครับพ่อพี่น้องผู้เดยมักม้วนนะเนาะมักมว้วนมักเครื่องเสียงแยกได้เครื่องเสียงติดรถไปเลยนี่คันนี้ครับบอกเลยว่าเต็มคาราเบลครับคันนี้ ครื่องเสียงมว้มวนๆเลยครับนี่เทสเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาเทสเสียงนะบ้านะแต่ว่าอาจจะเป็นเทสคลิปนี้อาจจะคลิปสั้นนะบานนะลงในช็อตวิดีโอนะครับฝากรับชมด้วยนะครับผมนะนะเราไปดูที่คอกกันนะครับแขบใหญ่นะครับให้ดูที่คอกกระบะก,กระบางนี่ผมบอกแล้วนะคอกสเตเลสเนี่ยแพงอยู่เอาแพงเอาเรื่องอยู่นะถ้าซื้อไปก็คุ้มคันนี้เพราะว่าครกสเตเลสผมทำมาหาก,กินนะครับไม่ว่าเพราะคอกค่าซื้อก็อ,อย่างต่ําก็อ,อะไรก็ ห้าหกพันเลยนะเออคอสเตเลสเนี่ยอันนี้อย่างดีด้วยนะครับผมนะนี่ให้ดูด้านร้ายให้ดูบ้านทายเขาบานทายเขาสวยนะนะติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยดีโฟร์ดีเขามาเร็วนะติ๊กเกอร์ดืมแพ้จากโรงงาน,นครับให้ตัวเลยอ่าดูมุมนี้กันบ้างครับผมนะมุมสวยทรงยูดนเดี๋ยวพาไปดูสว่วนประกอบของกระบะกันบ้างนะครับรถเป็นยังไงเนี่ยแม็กแคนเนอร์สภาพยังสวยอยู่นะครับอาจจะมีเราขูดขีดบ้างตามกาลเวลาแต่เราในนี้คงสร้างตัวรถกันบ้างครับ นี่ครับทุกคนครงสร้างตัวรถเขาบอดี้ยังเดิมนะออรถครงสร้างตัวถังยังเดิมนะครับให้ดูเลยเนี่ยกระบะไม่เคยบรรทุกหนักนะครับเนี่ยให้ดูเลยนี่ให้ดูนี่พื้นกระบะไม่มีผุไม่มีพังนะครับเนี่ยให้ดูเลยนี่ไล่มาเลยครับไล่มาเลยเนี่ยให้ดูเลยโอเคนะเห็นไหมหมุนเวทอาร์กอยู่โคบะคือเดิมนะแบบนี้นะรับประกรันเลยว่ากระบะนะไม่เคยมีการบรรทุกหนักเลย เพราะว่าถ้าบรรทุกหนักเนี่ยจะมีรอยแตกแต่เนี่ยเดินลงสองฝั่งแล้วก็ไม่เคยมีการโดนจิ้มเสาด้วยนะครับเดี๋ยวพาวดูแทสซีกับบ้างแล้วว่าพื้นกระบะด้านล่างกบางับม้าคขับรถเป็นยังไงโอ้โหไว้ดูพื้นกระบ,ครบระครับพ่อี่น้องโอ้โหไซอองตองเลยครับพ่อี่น้องคันซีโชว์ล่างคันซีไม่มีผ,ไมมผ,ไมมผูไม่มีพังไม่มีดามหรือว่าตัดต่อนะครับไปดูเนี่ยของแท้เลยครับเด้อ่นี่ให้ดูเลยเดิมๆนะถือว่าสภาพนี่ยังคงเดิมเลยนะครับผมนะพื้นกระบะยังสวยอ่ะ เจ็บๆเลยนี่มาดูมุมนี้กันบ,บ้างเนี่ยในโคกในล,ลาวสวยๆนะครับมาายท้ายเท่ด้วยคันนี้นี่นี่พาดูแชสซีกันบ,บ้างครับอูคันีสวยนะนี่อันนี้นะครับเขาเรียกว่าส่วนของคันซีเพราะว่าอะไรบอดี้รถมันจะเป็นบอดี้เดียวกันแล้วมันจะตกกันหมดเลยนะครับผมนะเนี่ยอันนี้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมรู้ผมผม,ผมรู้แหละแต่ผมอธิบายไม่ถูกน,นะนะพูดตรงๆเี่แหละนะครับนี่แต่ให้ดูโอ้โห โอเคนะพื้นกระบะไม่มีผุไม่พังนะครับนะช่วงล่างคัน์ซีสวยแล้วก็ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยเนี่ยยางปียี่สองนะครับผมนะยางปียี่สองเดี๋ยวพาดูภา,ายในฝังขับกับบ้างครับผมนะกระจกไฟฟ้ารุ่นนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานหมดเลยใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับนะระบบไฟฟ้าที่ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมมาสตาร์ทแล้วเครื่องยนต์ว่ลรถเป็นยังไงนะครับผมอ่านะครับ เครื่องฟิตก็ถือว่าสตาร์ทง่ายอยู่นะนี่จะพามานั่งหน่อยร้อนนะครับผมนะอากาศร,ร้อนมากอากาศร,ร้อนแบบนี้ก็ต้องสู้ด้วยแอร์เย็นนะพ่ะนะแอร์เย็นเพียงเพราะรับประกันแล้วว่าแอร์เย็นนะพ่ะนะแล้วก็ซิกเนเจอร์ของคันนี้ครับนี่ทุกคนมีเครื่องเสียงไหมด้วยนะนี่เครื่องเสียงบอกเลยว่าเสียงเพาะมากถ้าใครอยากกดเครื่องถ้าใครอยากดูเครื่องเสียงนะแอดไลน์ผมมาเลยนะครับนะเดี๋ยวผมส่งรูปคลิปวิดีโอเครื่องเสียงให้ดูนะครับบอกเลยว่า เต็มคาราเบลเครื่องเสียคันนี้นะมนะันนะนี่ให้ดูหัวเกียร์หัวเกียร์สภาพดีนะฐานเกียร์ไม่หลุดไม่ร่อนให้ดูหนึ่งสามสี่ห้าเกียร์หกนะเกียร์หกปุ๊บเกียร์ถอยนี่มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับผมนะเออกล้องมองหลังน้อยจอเลยน้อยนะครับผมนะแจ๋วคันนี้แล้วก็ระบบเลื่นไม้ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับนะเลขไม้สามแสนเก้านะครับนะก็หลายปีแล้วนะครับนะ ก็เกือบ22 23ิบี่ปีแล้วนะครับรถเนาะเห็นไหมหม้อน้ําปกตินะครับนะอุณหภูมิหม้อน้ําปกตินะครับเลยอ๋อลอแก้มข้างดื่มเทสจากโรงงานนะครับไม่มีการขยับฝั่งนี้นะโครงสร้างยังเดิมนะครับรับประกันเลยนะครับว่าโครงสร้างยังเดิมโครงสร้างตัวถังบอดี้รถยังคงเดิมนะครับนะเห็นไหมนี่โอเคนะนี่เม็ดอักอยู่ครบ เนี่ยเม็ดอาร์กอยู่ครบนะครับผมนะรับประกันเลาว่ารถคันนี้ไม่ไม่ประสบอุบัติเหตุหน,นักแน่นอนนะครับผมนะบอกเลยเนี่ยโครงสร้างตัถังไอ้สติ๊กเกอร์กับคำเตือนกับลงยามีมาให้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวบาไปดูหน้าหน้าเครื่องขเขาบ้างครับผมโค้ดเป็นยังไงอ่านะครับตอนนี้เราก็ยืนหน้าของเครื่องเาาขาแล้วนะ,นะนะขนาดขยมขยมขยมสองพันห้นาร้อยสี่นะวะดีเซลแบบคอมเบลิวนะนะอันนี้เป็นดีเซลรุ่นแรกคอมเบลิวของโตโยต้าเลยนะนะเป็นระบบคอมเบลิวนะครับคันนี้เนี่ยนะครับ อาุ่นนี้จะไม่มีฝาครอบวาวนะนะเป็นเป็นแบบนี้แหละทุกรุ่นเพราะว่าตั้แต่ปี0 1 02เนี่ยจะไม่มีฝาครอบวาวจะเป็นอาดิฟอร์ดีรุ่นแรกแต่ถ้าเป็นดิฟอร์ดีโฉม2จะมีฝาครอบวาวมาให้นะนะเป็นแบบฝาครอบวาวสีเงินน่ะผมเคยรีวิวไปอยู่นะครับผมนะรุ่นนั้นจะมีฝาครอบวาวให้รุ่นนั้นจะเป็นปี03ปี04นะครับให้เก็บความรู้ให้ดูเกียวัดเกียวัดเครื่องยนฟิวเครื่องย่างดีนะแต่เพียงแต่ว่ามีไอ้เอออามลกกนย นะครับเนี่ยขานหน้าเดิมนะครับหมายเลขแทมเพตหน้ายังอยู่ครบนะเอ้ยหมายเลขเพดหน้าอยู่ยครบนะครับหมายเลขานหน้ารถไม่มีการโดนกินหน้ามานะครับให้ดูเลยเดิมๆนะครับผมนะมอกแก้มข้างก็ยังถือว่าสภาพเดิมนะให้ดูเลยนะครับคานยังสภาพเดิมนะเอ,อคานคืออะไรในสภาพเดิมเลยนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับนะแผ่นเพจผลิตปี01นแล้วก็สติ๊กเกอร์มอโกเดิมแท้จากโรงงานนะครับวันนี้อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูคานกันบ้างนะครับผมนี่คานตัวรถคานเดิมนะวนะรับประกันแล้วว่ามันมีการชนหนักหรือว่าชนเบานะนะเพราะอะไรคานหน้ายังดืมๆนะคานหน้าเดืมแพ้จากโรงงานเลยนะครับนะให้ดูตรงนี้เลยเนี่ยไข่ไม่แตกนะครับผมนะดื่มๆวงอะไรพาวเวอร์นะครับ มาดูฟังเสียงฟังข้างนอกกันหน่อยนะครับ <c oughs> คลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบลิ้นแข็งหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าผมก็อยากรีวิวคันนี้มานานแล้วนะครับ <c oughs> ผมนะอ่ะผมขอเปิดราคาเลยนะคันนี้ผมขายในราคาเพียงหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมนะ <c oughs> ย้ำอีาครั้หนึง่งหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับซื้อสดต่อรองได้ขออนุญาตขายสดอย่างเดียวนะครับผมนะ <c oughs> ผมบริการโอรถที่ฟรีไปเลยนะครับนะแล้วก็ บริการเปลี่ยนอะไมันเครื่องแบบคอมโบเรลให้ไปเลยนะบุนะไปของคอมโบเรลอย่างอี่ห้ออย่างดีเลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปทดสอบการขี่กันหน่อยครับบนรถเป็นยังไงนะครับนะแต่บอกเลยว่าถ้าท่านไม่ซื้อคันนี้ผมบอกเลยว่าพลาดนะครับนะคุ้มคุ้มนะครับนะอ่ะเดี๋ยวพาไปทดสอบการขี่กันนะครับบนรถเป็นยังไงครับดูกันเลยครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาไปทดสอบการขี่นะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าแอร์เย็นมากนะครับนะนี่แอร์เย็นนะครับให้ดูเบรกมือเบรกมือไฟติดนะครับ เนี่ยเบรมูใช้งานได้ปกติเลยนะครับเ,เดี๋ยวพาทดสอบการขับขีน่น,น,นะครับว่ารถเป็นยังไงเขียาเกลี้ยงหนึ่งไปกันครับผมคัดคันนี้นะเหยียบสมูทนะไม่ฝืดแม่ไ้เลยนะครับขนาดรถหลายปีนะครับเนี่ยเพราะเพราะรถหลายปีเนี่ยพวกกระบอกอะไรพวกนี้มันชอบสึกแต่คันนี้นะดีมากนะครับนะเจ้าของเขาสวิตีนะครับช่วงล่างก็ถือว่าพอได้นะเ อาจจะช่วงล่างดีเพราะว่ายางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับจะพาลงลุมโตลุมโอ้โหช่วงล่างนุ่มนะแล้วก็อาตาัตราร่งคันนี้ก็ถือว่าแรงด้วยนี่แหละสิ่งที่ผมชอบตัวต้านะคือมันแรงกว่ารุ่นอื่นเยอะเลยนะครับนะครับหพราะในนชุ่จรถยม,มือสองก็มาดูรถในที่อ,บบอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะย้ายไปค่ายหนึ่งจังหวัดนครพนมนะครับร้านเก่งรถบ้านนะครับ สามารถเอาชื่อคําว่าร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไปค้นหาใน Google map แล้วมาตามแผนที่เลยนะครับนะระบุเลยว่ามาตามแผนที่ร้านเก่งรถบ้านร้านติดกับพนนใหญ่ถนนนครพนมท่าพนมนะครับผมนะถ้ามาจากตัวเมืองนครพนมก็ห่างกันแค่23มโลแต่ถ้ามาจากตัวเภอท่าพนมห่างกันอยู่30มโลนะรับนะก็มาดูรถจนกรูปสองได้นะเต็นผมมีก็มีสาสาขาหน้จริงนะสาขามุกดาหารก็มีนะรัานะถ้าในสะดวกสาขามุกดาหารก็โทรติดต่อมาผมก่อนก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งโลเคชั่นให้นะครับ ที่จริงผมก็มีรถใหม่นะแต่ว่าคือส่วนความคิดส่วนตัวผมนะ่ะอยากรีวิวรถเก่าไงราคาแสนกว่าบาทราคาหลักหมือ่นอะไรพวกนี้ยิ่งเมื่อเช้าก็ได้ได้ทีฟอามาคันหนึ่งแล้วเดียร์อาร์โฟวิลด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราเช็คโฟวิล <view> ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาเอฟซีท่านไปอ่าไปลุยกันนะเอาสบายเอฟซีท่านไปลุยกันนะครับขอเกียร์สองแปบ๊บเราถ่ายไปด้วยถือมือเดียวไปด้วยก็จะลําบากหน่อยนะครับเห็นไ,ไหมให้ดูช่วงล่าง ช่วงล่างไม่มีอียไม่มีอาร์คไม่ครึ่งกั้งนะลูกหมากลูกแหลกอะไรอย่างดีเพราะได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเนี่ยครับนี่นะ,ะนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับฝากกดติดตามเฟซเฟสบุ๊กเก่งรถบ้านไมาให้ด้วยนะครับนะสนใจรถยนต์มือสองอะไดูไม่ก่อนก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับถูกใจไปก่อนทักทักหาแอดมินได้เลยนะครับผมนะมือแอดมินตอบอยู่นะครับหากรถยนต์มือสองไหนก็โทรมาได้หรือเกี่ยวกับอ,อยากปรึกษากับรถยนต์มือสองไหนก็ ปรึกษาผมมาได้นะนะเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอนะครับเป็นเบอร์โทรของผมเองโทรมาได้เลยนะนะยินดีให้ปรึกษาแล้วก็ยินดีให้บริการนะครับสหรับท่านไหนที่สนใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับทางช่องทูบนายมูกี้ริวไปเลยะเพื่อจะได้ภาคคิวใหม่นะครับนะสนใจรถยนต์มือสองกันไหนกดติดตามมาเลยนะครับผมนะกดไว้กดถูกใจโทรมาคุยกันได้ครับขอคุณข้าพเจ้าจดจบครับผม